วันนี้เรามาเดินที่เมืองนี้นะคะ Künzelsau
Really in the valley. Ja, Künzelsau. Ja, ja. Oh, nice watch.
Bitte in zweihundertfünfzig Metern links abbiegen und der B neunzehn weiter folgen.
Die Stadt ist weit.
Die Route wäre berechnet.
นี่คือประตูนะคะ สมัยโบราณนี่เขาทำเป็นกำแพงรอบหมู่บ้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีประตูทางเข้าอย่างเงี้ย หลายๆหมู่บ้านหลายๆเมืองนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีก็จะมีเช่นนี้นะคะ เป็นทางเข้าเป็นประตู แล้วก็จะมีกำแพงเก่านะคะ รอบหมู่บ้าน มาเดินเล่นชมเมืองนี้นะคะ เดินไปเดินมาเนี่ยเห็นร้านนวดไทยอยู่ตรงนั้นนะคะ ทีนี้มาดูดอกไม้ต้นไม้ อันนี้คือดอกผกากรองค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะกับดอกผกากรองที่ประเทศไทย ดูใบดูดอกนะคะ ที่นี่เขาปลูกใส่กระถางค่ะ ดูนะคะ นี่กระถาง ปลูกไปข้างถนนเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นดอกสีส้ม แล้วก็มีสีเหลืองผสมนะคะ เป็นดอกผสมกัน สีผสมกันนะคะ เห็นนะคะ นี่ดอกไม้เมืองไทยก็ปลูกได้ที่นี่ก็ปลูกได้นะคะ มี แมลงมาตอมด้วยเห็นไหมคะ ผกากรองค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ ที่เหมือนที่เมืองไทยก็มี ดอกพุทธรักษาไหมคะ ที่เยอรมนีก็ปลูกได้นะคะ อันนี้มีสี สีเหลืองแล้วก็มี ลาย อันนี้เป็นสีเหลืองอ่อนลงมา มี ลูกมีผลด้วย นะคะ เขาก็ปลูกใส่กระถางนะคะ ดอกพุทธรักษาค่ะ อันนี้ ก็จะน่าจะเป็นดอก ยี่โถนะคะ นี่ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆเหมือนกัน นี่ ดอกยี่โถค่ะ ไม่มีหนอนไม่มี แมงมากัดใบเลยนะคะ อันนี้ดอกสีบานเย็นค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่เห็นนะคะแต่ยังไม่สูงมาก นี่ค่ะ นี่ยี่โถ อีกต้นหนึ่งนะคะนี่ กระถางใหญ่เลยค่ะ อันนี้สีขาวค่ะ สูง นี่ค่ะ ดอกยี่โถเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ